คนเราแม่งผูกดีๆก็ไม่เป็น แม่งเรียนหนังสือกันมากเกินไปแล้วเป็นไงเนอะ น้องครับตอบพี่ครับ แรงไหนเสลอ ดูดีนะมึง อันนี้มวลเท่าไหร่ครับ สามสิบเพื่อง่ายการอธิบายครับพี่โมเขียนง่ายๆเลยนะ อีเนี่ยชื่ออะไร A อีนี่ชื่ออะไรไปเลย B ไอ้นี่มวลสามสิบ เอ็ม จี ตัวนี้เท่าไหร่ สามร้อยแปลว่าตัวนี้มีแรงดึงเท่าไหร่เลยครับ น้องตอบพี่ครับงานนี้ตัวไหนเสลอ อะไรครับ มึงชี้หน้ากู ไอ้สัตว์นี่ ตัวไหนเสลอครับ อยากจะบอกว่าไม่มีตัวไหนเสลอเลยเพราะ มันไม่มีมุมไหนเป็นเก้าสิบ ไม่มีใครเป็นพวกใคร เข้าใจป่ะทั้งสามตัวแตกเป็นสามก๊กอย่างชัดเจนไม่มีการเข้าพวกครับ เข้าใจป่ะเนี่ยโดยที่ตรงนี้เป็นมุมเท่าไหร่ครับ สิบห้ามันไม่มีใครเข้าพวกใครเลยไงมองออกไหม เฮ้ยตรงนี้สี่สิบห้าตรงนี้สามสิบมุมนี้เท่าไหร่วะเฮ้ย มุมนี้เท่าไหร่วะเฮ้ย เก้าห้าวะเฮ้ยบวกเลขผิดป่ะเฮ้ย สี่สิบห้ากับสามสิบปาเข้าไปเจ็ดสิบห้าแล้วตรงนี้จะกลายเป็นมุมเท่าไหร่ครับหนึ่งร้อยห้ามองออกไหมครับไม่มีตรงไหนเข้าพวกเลย เฮ้ยไม่คุยเฮ้ยไม่คุยเฮ้ยนี่ร้อยห้าเอาแล้วมึงงานนี้ไล่มุมกันมันละมึงตรงนี้เท่าไหร่เนี่ย นี่สามสิบนี่ก็เป็นเท่าไหร่ด้วยสามสิบแล้วตรงนี้อีกเท่าไหร่ครับอีกเก้าสิบ ถูกไหมฉะนั้นถ้านี่เก้าสิบนี่สามสิบนี่สิบห้าทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยเท่าไหร่ครับ เร็วดิเดี๋ยวมึงกูหมด ละใช่เหรอ ร้อยสามห้าไหมเหรอ ใช่นะอ่ะร้อยสามห้า อ้าวฉะนั้นตรงนี้เท่าไหร่เนี่ย ร้อยยี่สิบนะ ใช่เหรอมึง ใช่แหละเพราะว่าแค่นี้เล็กๆคือสี่สิบห้าแล้วตรงนี้คืออีกเท่าไหร่ครับเจ็ดสิบห้า สี่ห้าบวกเจ็ดห้าเอาเขียนมาอย่างนี้ดีกว่า นี่สี่ห้า นี่เจ็ดห้าถูกป่ะทั้งหมดคือร้อยยี่สิบ ไม่มีตัวไหนตั้งฉากกันเลยครับไม่มีตัวไหนเข้าพวกกันเลยครับทำไงดี แตกแรงครับ แต่โจทย์ข้อนี้ แตกแรงไปไม่ได้คำตอบ โจทย์ข้อนี้น้องแตกแรงไม่ได้คำตอบนะครับทุกคนวางปากกาก่อนนะนะครับบางคนบอกแตกแรงพี่แตกแรงสองเส้นไม่ได้คำตอบนะครับน้องต้องใช้ทฤษฎีของนักฟิสิกส์ตัวหนึ่งเขาชื่อว่านายลามี่ คือมันบังคับใช้เลยครับบังคับใช้เลยเห็น choice รู้เลยครับว่าต้องบังคับใช้เพราะสูตรของนายลามี่เป็นอย่างนี้ครับ สูตรของนายลามี่เขาบอกว่า หากน้องมีแรงที่เป็นลักษณะสามแยกเช่นนี้ เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เอฟ สาม ฝั่งตรงข้าม เอฟ หนึ่ง เรียกเซตาหนึ่งฝั่งตรงข้าม เอฟ สอง เรียกเซตาสองฝั่งตรงข้าม เอฟ สาม เรียกเซตาสามครับนี่คือทฤษฎีของนายลามี่ซึ่งปกติถ้าคอร์ส PAT สองพี่จะไม่สอนเพราะ PAT สองไม่เคยมีการออกข้อสอบ ถามไหมครับจริงๆแล้วถามว่าจำเป็นต้องใช้ลามี่คิดได้ไหมพี่บอกเลยจริงไม่จำเป็นน้องแตกแรงก็ได้นะเว้ย เข้าใจป่าวะแต่ choice น้องเห็น choice ป่ะ choice มันบังคับลามี่เลยเพราะสูตรของลามี่บอกว่า เอฟ หนึ่ง หารไซน์เซตาหนึ่ง เท่ากับ เอฟ สอง หารไซน์เซตาสองเท่ากับ เอฟ สาม หารไซน์เซตาสามเคยมีลูกศิษย์พี่คนหนึ่งบอกที่เก่งตรีโกณหน่อยบอกเฮ้ยพี่นี่มันกฎของไซน์นี่ ในตรีโกณน่ะมันมีอยู่ กูไม่รู้ครับอันนั้น <laughs> นะครับถ้ามึงเก่งตรีโกณมึงก็จำเป็นกฎของไซน์แล้วกันนะครับกูขอเรียกว่าทฤษฎีของนายลามี่แล้วกัน เห็นไหม ถามว่าทำไมพี่รู้ว่าต้องใช้ลามี่ครับกูดู choice ไงทุก choice ติดไซน์หมดเลย เห็นป่ะแต่ถ้าเกิดใช้การแตกเวกเตอร์แตกเวกเตอร์มันจะมีเข้าคูณด้วย cos ออกคูณด้วยไซน์ถ้าแตกเวกเตอร์จะมีทั้ง cos ทั้งไซน์ทั้ง cos ทั้งไซน์เจือปนกันอยู่แต่นี่ทุก choice มึงเห็นไหม มันไซน์หมดเลย เข้าใจป่ะชัดเจนมากครับทะเลาะกับลามี่แน่นอนเหลือบตาขึ้นมามองข้อบนหน่อย ข้อแปดเห็นไหมมันมีไซน์ติดอีกแล้วลามี่อีกแล้วไปทำเองนะเว้ย เออมางั้นข้อนี้พี่ลุยแหละครับ เล่นแม่งเลยครับ แสดงว่าถ้าพี่ตั้งสามร้อยต้องหารด้วยค่าไซน์ของอะไร หนึ่งร้อยห้า เท่ากับเอาอะไรดี ตัว A ตัว A ต้องหารด้วยค่าไซน์ของอะไร ขอบคุณ ไซน์อะไรวะ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ฉะนั้นถ้าน้องอยากจะหาตัว A น้องก็ต้องเอาสามร้อยเป็นตัวตั้ง แล้วคูณกับอะไรครับข้างใน ไซน์อะไร หนึ่งร้อยห้า หารด้วยไซน์อะไร ร้อยเออเออโทษทีร้อยสามห้าขึ้นมาข้างบนดิโทษหารด้วยไซน์อะไรครับหนึ่งร้อยห้า แต่ใครมีพลังทางตรีโกณหน่อยทำยังไงครับค่าไซน์อย่างนี้ เอาแล้วมึงเอาไซน์ตัดกันไหม กลายเป็นร้อยสามห้าหารด้วยร้อยห้าตบหัวแตกเลยนะครับทำไงครับพลังทางตรีโกณบอกว่า ค่าไซน์มันเป็นอย่างนี้ได้ใช่ไหม อ่าไซน์ด้านนี้ด้านนี้ กับด้านนี้เท่ากันใช่ไหม กูจำได้ว่าใช่ ฉะนั้นตรงนี้เราแปลงร่างกลายเป็นอะไรได้เลยครับ สี่สิบห้าตรงนี้แปลงร่างไปได้เลยครับ เจ็ดสิบห้า ฉะนั้นตัว A จึงมีค่าเท่ากับสามร้อยไซน์เท่าไหร่ สี่สิบห้าหารไซน์เท่าไหร่เจ็ดสิบห้า ตัว B ล่ะครับก็ทำแบบเดียวกันนั่นแหละครับ ฉะนั้นตัว B ของเราก็จะกลายเป็นทำคล้ายๆกันเลยครับสามร้อยหารด้วยไซน์เท่าไหร่วะเฮ้ยหนึ่งร้อยห้าเท่ากับ B B หารด้วยไซน์เท่าไหร่ครับตัว B อยู่นี่ B ไซน์ของมุมเท่าไหร่หนึ่งร้อยยี่สิบ ฉะนั้นงานนี้ตัว B ของเราก็จะกลายเป็นสามร้อย และข้างในวงเล็บนี้ก็จะคูณกับไซน์อะไรครับ หนึ่งร้อยยี่สิบหารด้วยไซน์อะไรครับ หนึ่งร้อยห้าครับไซน์หนึ่งร้อยยี่สิบแปลงร่างเป็น อะไรวะ หกสิบอันนี้เป็นอะไรวะเจ็ดห้าใช่ไหมวะเออนั่นแหละ เฮ้ยทำไปทำมาก็ทะเลาะกับตีโกนซะงั้นตอบข้อหนึ่งไป เข้าใจปะมันเป็นทฤษฎีของลามีถามว่าการแตกเวกเตอร์คำนวณได้ไหมคำนวณได้ครับถ้าน้องรู้ค่าไซน์เจ็ดสิบห้าค่า cos เจ็ดสิบห้า เข้าใจปะเพราะมาเล่นมุมเจ็ดสิบห้าด้วย นะครับเอาละครับนะเดี๋ยวเราเอ่อตรงนี้นะครับเราเรียกว่าสมดุลของแรงครับสมดุลเนี่ยนะครับมันจะแบ่งเป็นสองหัวข้อใหญ่ๆหนึ่งคือสมดุลแรงและสองเขาเรียกสมดุลโมเมนต์ นะครับสมดุลแรงไม่ค่อยออกหรอกครับเท่าที่ดูคือมีแค่นี้สองสามข้อนี้นะครับเดี๋ยวเราพักเบรกแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูสมดุลโมเมนต์กันนะครับ